ตอน pre COVID เนี่ย traffic ต่อวันก็คือประมาณ 80,000 คน
80,000 คน
ปัจจุบันตอนนี้คือ 90,000 คนแล้วครับ เราได้กำไรสุทธิประมาณ 890 ล้าน
890 ล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับ วันนี้ผมตั๊กเกียรติกรที่มนเทียนมาเจอกับคุณผู้ฟังเช่นเคยครับ ผมพาคุณผู้ฟังมานอกสถานที่นะครับ วันนี้มาสัมผัสบรรยากาศด้านการท่องเที่ยวที่ตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักอย่างมากครับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางกลับเข้ามาในไทยแบบเต็ม steam กันแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยว กลับมาเติบโตกันได้อย่างเต็มที่ แล้ววันนี้เองนะครับผมอยู่ที่ศูนย์การค้า MBK นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์การค้า ที่รับอานิสงส์การเติบโตด้านการท่องเที่ยวอย่างเต็มเปี่ยมทีเดียว ที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับก็คือคุณวิจักรประดิษฐวณิชนะครับท่าน CEO ของทาง MBK Group นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตั๊กครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตุ้ยครับ
ครับ ครับผม
ให้ผมได้มาเยี่ยมเยือนอีกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มาชวนคุยกันวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมครึ่งปีแรกที่ผ่านมา
ครับ
หลายๆคนสัมผัสได้การท่องเที่ยวเรากลับมาแล้วจริงๆ ต้องฟังจากปากผู้ประกอบการจริงนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ยมันฟื้นคืนได้เต็มที่มากน้อยขนาดไหนครับครึ่งปีแรกผ่านมาแล้ว
ครับ อย่างที่เคยเรียนคุณตั๊กไว้นะครับว่าจริงๆสถานการณ์เริ่มดีขึ้นจากปีที่แล้วแล้ว
ครับ
ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงครึ่งปีนี้สำหรับ MBK เองเนี่ยธุรกิจที่เราทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวดีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ MBK เอง
ครับ
ธุรกิจโรงแรมนะครับ
ครับ
ธุรกิจสนามกอล์ฟก็ดีขึ้นมากครับ traffic
ครับ
ต่อวัน
traffic คือคนเดินห้าง
คนเดินห้างเข้า
คนเดินศูนย์
คนเดินห้างต่อเข้าศูนย์เนี่ยนะครับต่อวันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนมากกว่า pre COVID แล้ว
มากกว่าโควิดแล้ว
มากกว่า pre COVID แล้วครับ
เท่าไหร่ได้ครับตรงนี้
ตอน pre COVID เนี่ย traffic ต่อวันก็คือปริมาณคนที่เข้าไปเดินต่อในศูนย์ต่อวันเนี่ยประมาณ
ครับ
80,000 คน
80,000 คน
ปัจจุบันตอนนี้คือ 90,000 คนแล้วครับ
90,000 คนต่อวัน
90,000 คนแล้วครับครับ
อันนี้แซงชัดเจนเลย
ชัดเจนฮะ แล้วก็ต้องเรียนว่าก่อนโควิดเนี่ยเรามีคนที่เดินเนี่ยเป็นชาวต่างชาติประมาณ
ฮะ
60%
ครับ
เป็นคนไทยประมาณ 40% นะครับ ช่วงนี้เนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยเป็นคนต่างชาติ 40 คนไทย 60 นะครับ แต่ว่าล่าสุดผมเพิ่งดูตัวเลขเดือนกรกฎาเทียบ
ครับ
มิถุนาเนี่ยนะครับ โตขึ้นทั้งสองสัดส่วนเลย
ฮะ
ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าชาวต่างชาติ
ครับ
และลูกค้าที่เป็นคนไทยนะครับก็มันก็เกิดมาจากการทำการตลาดด้วยและเกิดจากภาวะ
ครับ
การท่องเที่ยวที่ดีด้วยครับผมครับ
ครับนี่คุณผู้ฟังฮะณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อมโยงกับรถไฟฟ้า BTS นะครับตั้งแต่ที่ผมยืนอยู่คุยกับทางพี่ตุ้ยอยู่เนี่ย นักท่องเที่ยวเดินทางมาเต็มเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็หลากหลายชาติมากจริงอย่างที่บอกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ณตอนนี้สัดส่วนหลักๆเราเป็นยังไงฮะ
ถ้าต่างชาติเนี่ยตอนนี้เนี่ย Top 3 เลยนะฮะ top 3 อันที่
ครับ
1 ก็เป็น European
อ่าฮะ
นะครับเป็นลูกค้าเก่าเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อันที่2เนี่ยที่มาใหม่แล้วมาแรงเลยก็คืออาหรับ
ครับ ครับ
เอเชียตะวันออกกลางอินเดียนะครับ
อืม อืมอืม
อันที่ 3 ก็คือเอเชียตะวันออกเช่นจีน
ครับ
ไต้หวันพวกนี้ครับประมาณนี้ครับ
เออ ฮะ โอ้ดู
แต่สิ่งที่เราคิดว่ายังมาไม่เยอะก็คือคนจีนนะครับคนจีนยังมาไม่เยอะก็เกิดจากอาจจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่เราได้ข่าวกันบ้าง
อ๋อ
แต่คิดว่าปลายปีน่า
ครับ
จะมีข่าวดีนะฮะ เพราะว่าปลายปีเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยช่วงตุลาเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเป็นช่วง high season
อืม
ปลายฝนต้นหนาว เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปเปิดการท่องเที่ยวใหม่อีกทีหนึ่งครับครับ
อืม นี่ขนาดว่าจีนยังไม่กลับมา
ใช่ครับ
เราก็แซงช่วงโควิดไปแล้ว 90,000 กว่าคนแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเองพอจะบอกได้ไหมครับว่าครึ่งปีหลังจะหลักทะลุหลักแสนคนต่อวันได้ฮะ
ครับ เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องภาวะสงคราม
ครับ
ไม่มีอะไรที่รุนแรงขึ้นมา
อืมอืม
ภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ภาพรวมของโลกนะฮะของอเมริกาของยุโรป
อืม อืม
ไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วเศรษฐกิจเมืองจีนเริ่มคลี่คลายเราก็น่าจะได้รับอานิสงส์อันนี้เข้ามาด้วยครับ
อืมฮึ อืมครับ
แล้วจริงๆต้องเรียนคุณตั๊กครับว่าจริงๆตอนนี้กรุงเทพเราก็กลายเป็น
ครับ
tourist destination เบอร์หนึ่งไปแล้วครับใครๆก็อยากมาเที่ยวเมืองไทย
อะฮะ อะฮะ
แล้วก็ถ้าใครมากรุงเทพ 50% ต้องมาเที่ยวที่นี่ครับ
ครับ <chuckles>
ครับผมครับ
ถือว่าชัดเจนมาก
ครับ
ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากจะน่าจะรู้มากที่สุดนะฮะก็คือสิ่งที่ทำให้ยอดเนี่ยมันโตได้ขนาดนี้สูงได้ขนาดนี้คืออะไรหนึ่งไฮไลท์ก็คือเรื่องของห้างดองกินั่นเอง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูครับเชิญเลยครับเชิญ
ลองไปดูกันครับ ครับ กลับมาอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถือเป็นไฮไลท์ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดแล้วได้รับการตอบรับอย่างดี
ครับครับ ครับ
และทุกวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง magnet หลักเลยนะฮะในการดึงลูกค้าของทาง MBK
ใช่เลยครับ ครับ ครับ
ตรงจุดนี้เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องของผลประกอบการด้วยครึ่งปีแรกที่ผ่านมาตัวเลขเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ อ๋อครับก็เอาที่ดองกีก่อนนะครับจริงๆดองกีเองเนี่ยก็เป็น
อ่า
magnet หลักซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักที่เราจะพยายามดึงให้มีคนไทยเข้ามาที่ห้างมากขึ้นเพราะคนไทยก็ชอบของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ เวลาไปช็อปญี่ปุ่นเนี่ยต้องไปที่นี่
มา ก็มาทางนี้ก็มาที่นี่เยอะที่ดองกีอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่
ครับ
prime ที่สุดนะครับจุด
ครับ
ต่อเนื่องกับรถไฟฟ้าเลยนะครับ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าคนไทยนิยมมากแต่ไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยนะฮะ
ครับ กลายเป็นว่าต่างชาติก็มาด้วย
ต่างชาติชอบมากโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกกลางนะฮะ
อ๋อ
คนซาอุคนอินเดียก็ชอบมากนะครับ
ครับ อืมอืม
ส่วนที่น้องตั๊กพูดถึงเรื่องผลประกอบการก็ต้องเรียนว่าเราเพิ่งประกาศ
อืม
ผลประกอบการไปที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ของไตรมาส2ของครึ่งปีแรกด้วยเป็นไงบ้างฮะ
ฮะครึ่งปีแรกเราได้กำไรสุทธิประมาณ890ล้านนะครับ
890ล้าน
ครับสำหรับทั้งกรุ๊ปนะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีเราได้กำไรประมาณ300ล้านก็จะเห็นว่า
อันนี้แค่ครึ่งปีนี่
ดีขึ้นแค่ครึ่งปีครับ
แซงทั้งปีของปีที่แล้วไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับก็เกิดจากส่วนหนึ่งก็เกิดจากภาวะของการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวด้วยครับครับครับ
อ๋อ ครับ อืมบรรยากาศการท่องเที่ยวมันก็ทำให้ธุรกิจส่วนต่างๆของเรา
ดีขึ้น
ทั้งเรื่องศูนย์การค้า
ชัดเจน ศูนย์การค้าโรงแรมการท่องเที่ยวนะฮะสนามกอล์ฟก็ดีขึ้นมากครับครับ
อ่า อืมครับจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้มูดกับอารมณ์ของคน
ฮะ
พร้อมจับจ่ายใช้สอย
ใช่ครับใช่ครับใช่เลยครับ
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ฮะฮะ
ณจุดนี้เองเนี่ยถ้าเกิดถามถึงเรื่องของกลยุทธ์ของเราในช่วงครึ่งหลังของปีเรามีการ plan ยังไงบ้างครับผมเห็นจุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารไนท์ไลฟ์
อ่าฮะฮะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ช่วงที่ผ่านมาได้รับความนิยมด้วย
ครับ
เดี๋ยวพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมฮะ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เดี๋ยวไปดูตรงจุดนั้นดีกว่า
ได้เลยครับผมเลยครับ
ครับผม ครับไปดูนะฮะ เดินกันมาตลอดทางนะฮะก็จะเห็นแบบโอ้มีทั้งร้านกาแฟดังๆ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ร้านค้าหลากหลายเลยตรงนี้ถือว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์ใหม่ใช่ไหมฮะ
ฮะ ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องเล่าให้น้องตั๊กฟังว่าอย่างที่พี่เคยเรียนว่าพอปี64เนี่ย
ครับ อา
พอสถานการณ์โควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวหายไปหมด
อืม
เราก็เลยพยายามปรับ strategy ให้เปลี่ยนกลุ่มให้เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยมากขึ้น
อือฮึ
อันหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนไทยเนี่ยต้องเรียนว่าคนไทยเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบมีสังคม
ครับ อือฮึ
นะฮะ togetherness อยากจะอยู่อยากจะคุยกับเพื่อนอยากจะอัปเดตกับเพื่อนอยากจะใช้ชีวิต
ครับ อืม อืม
มี hang กันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยปรับ
ครับ
ชั้น 2เนี่ยให้กลายเป็น
อ้อ
Night Vibe ก็คือเป็นร้านอาหารที่มีเครื่องดื่มมีดนตรีอยู่ได้ดึกๆกันได้นะครับซึ่ง
อา โอ้ อิซากายะอย่างงี้เลยใช่ไหมครับอา
ใช่ครับใช่เลยครับใช่เลยครับจริงๆถ้ามาตอนเย็นหน่อยนี่จะคึกคักโอ้คึกคักมากคึกคักมากนะครับ
จะคึกคักกว่านี้ <chuckles> อะฮะ
แล้วก็เรามีอีกหลายร้าน Cat on the Roof Secret Chamber ก็คือเป็นร้านที่เป็นอะไรที่มาสังสรรค์กันได้นะครับระหว่างเพื่อนฝูงระหว่างครอบครัวนะฮะ
ครับ อ้อ ครับ อ้อ ครับ
ก็ดีมากครับเพราะว่าทำเลตรงนี้ จะเห็นว่าถ้ามองไปรอบๆเนี่ยจะสวยมากเลยครับเป็นทำเลที่สวยเห็นตึกสยามพิวัตรเห็น
เออ ครับ อืม อืม
บรรยากาศแถวสยามสแควร์นะฮะซึ่งก็ดีครับทำเลตรงนี้ก็เป็นทำเลที่ได้รับความชื่นชอบ
ครับ ครับ อืม
กับลูกค้ามากครับ
เออ
ครับ
ครับ
จริงๆที่ศูนย์เนี่ยเรามีการทำ research ต่อเดือนเป็นหมื่น
เออ
sampling เลยนะครับ
โอ้โฮครับ
เพื่อจะให้รู้ว่าใครมาเมื่อไหร่อะไรต่างๆแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเขา
อะฮะ
spending อะไรแล้วเราก็จะได้จัด
เออ
ร้านค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของเขานะครับอันนี้คือ
ครับ อืม
MBK ครับพอคนอินเดียมาเยอะ
ครับ
คนอาหรับมาเยอะเราก็ต้องมีร้านฮาลาลที่ถูกต้องตามหลักศาสนาต้องมีห้องละหมาดต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะชอบและเขาจะบอกต่อก็คือเราต้องทำตามความต้องการของเขาเราต้องเข้าใจเขาครับ
อืม ครับ อา อะฮะ อืม ครับ
ครับ
นี่ตลอดแนวเลยตอนกลางคืนน่าจะคึกคักมากเลยนะครับ
ครับผมโอ้คึกคักมากเลยฮะอยากให้ตักมาดู
<chuckles> ได้ครับ
ครับครับ
คุณผู้ชมครับจากโซน nightlife ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่าก็จะมีร้านอาหารมีแหล่ง hangout ที่ถือว่าหลากหลายมาก
ครับ
ตรงนี้ไอเดียของเราเนี่ยเป็นยังไงฮะ
จริงๆตั้งแต่แรกที่คุยกับคุณตั๊กครับว่าประมาณปี
ครับ
64 เราอยากจะมีร้านอาหารซึ่งดึงดูด
อืม
นักท่องเที่ยวไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งคนไทยชอบอยู่แล้วที่จะมา
ครับ
hang out มาอัปเดตมาคุยกับครอบครัวคุยกับเพื่อนฝูง
อืม
ก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ
ครับ
แล้วเท่าที่เราเดินดูก็จะเห็นว่ามีชาวต่างชาติก็ชอบไปด้วยนะครับ
กลายเป็นว่าต่างชาติก็ชอบด้วย
ชอบมากชอบมากแล้วก็ต้องเรียนต้องเชิญชวนนะครับ
เออ ครับ
ใครว่างก็ลองมาสัมผัสดู
มาสัมผัสดู
แล้วก็เรามีร้านบางร้านเนี่ยเปิดถึง 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ 24 ชั่วโมงด้วยครับ
อ๋อ 24 ชั่วโมงเลย
เพราะฉะนั้นก็สบายเลยครับ
อ๋อ
สะดวกสบายทุกอย่าง ที่จอดรถ
อือฮึ
สะดวกทุกอย่างนะฮะ
ครับ
แล้วก็การเดินทางก็สะดวกมากสำหรับ MBK
คือเหมือนเป็นกลยุทธ์ของเราที่จะดึงดูดลูกค้าหรือว่ากำลังซื้อให้หลากหลายกลุ่มคนทำงานหลากหลายช่วงเวลาก็มารับประทานอาหารแบบ24 ชั่วโมงตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเรา research
ครับ
แล้วเรารู้แล้วว่าคนไทยเนี่ยอยากได้อะไรต้องการอะไร ร้านอาหารนี่มาอันดับต้นเลยครับ
อันดับต้นอยู่แล้ว
อันดับต้นและเป็นประเภทแบบนี้ด้วย
อะฮะ
แล้วทำเลเราดีด้วยนะครับ
ครับ
พอเราทำมาก็ประสบความสำเร็จครับ
อือฮึ
แล้วผมว่าเราจัด mix ของร้านได้ดี มีความหลากหลายนะครับ
ครับ อืมครับ
อยากเชิญมาเที่ยวชมดูครับครับ
เออครับนอกเหนือจากเรื่องของกลยุทธ์เรื่องร้านอาหารเรื่อง Night Life แล้วเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วครึ่งปีหลังของเรา
ครับ ครับครับ
แผนอะไรไว้บ้างครับจะทำเพิ่มเติมเพื่อให้เรื่องของผลประกอบการของเราเนี่ยมันสามารถทะลุเป้าไปได้หลากหลาย
ครับ
digit ตรงเนี้ยครับ
จริงๆต้องเรียนว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นธุรกิจหลักของเราธุรกิจหนึ่งนะครับMBK
ครับ
ก็ตักเห็นภาพแล้วนะฮะอยากจะเล่าถึง
อืม
Paradise Park
อะฮะ
Paradise Park เนี่ยก็เป็นห้างใหญ่ของเราห้างหนึ่ง
ครับ
เราเพิ่งได้ต่อสัญญาอีก 20 ปีกับทาง
อืม
landlord นะฮะ
ครับ
เริ่มสิงหาปีนี้เพราะฉะนั้นเราก็มีแผนปรับโมเดลใหม่หมดเลย
ครับ
คือเราต้องการสร้างเหมือนกับ unique position สำหรับ Paradise Park
อืม ครับ
ต้องเล่าให้น้องตั๊กฟังว่าจริงๆ ย่านนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการหลาย ๆ เก่ง ๆ ทั้งนั้นเลยอยู่แถบนั้นหมด
ครับ
เราก็พยายามคิดว่า unique position ของเราคืออะไร
อืม
ก็มานั่งดูว่าโครงสร้างสังคมเราเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวนี้มันเป็น aging society มากขึ้น
สังคมสูงอายุอา
สูงขึ้น อันที่สองก็คือว่าคนเนี่ยเริ่มมีเขาเรียก
ครับ
health conscious มีความสนใจในสุขภาพมากขึ้น
ครับ
อายุน้อยๆ อย่างคุณตั๊กก็สนใจสุขภาพ
อะฮะ
เราก็เลยคิดว่านอกจากใช้ชีวิตดีกินดีอยู่ดีแล้วเนี่ย
เออ
เราเน้นเรื่องสุขภาพดีด้วย
ครับ
ปัจจุบันเราก็ co กับโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดล
อืม
สร้าง ห้องตรวจเลยนะครับ
ครับ
เป็น health space เลย สร้างห้องตรวจเลย
อืม
มีหมอจากรามาธิบดีไป
ครับ
14 ห้องบนพื้นที่ 1,800 ตารางเมตร
1,800 ตารางเมตรที่ห้างพาราไดซ์ห้างเดียว
1,800 ตารางเมตรใหญ่มากครับ ใช่ครับ ห้างเดียว
อ๋อ
เป็นเหมือนรามา2 เพราะว่าแทนที่คนจะต้องเดินทางมาที่รามาพญาไทซึ่งเดินทางเข้ามายากไม่มีที่จอดรถ
ครับ รถติดเออๆ ครับ
ไปอยู่ทางนู้นที่จอดรถครบช้อปปิ้งต่อได้หมดนะฮะแล้วเราก็พยายามทำให้เป็นศูนย์สุขภาพครบวงจรเลยที่พาราไดซ์พาร์คนะก็เป็น
อืม ครับ
wellness center อันหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ เราคิดว่าต้นปีหน้าเราน่าจะ grand opening ได้
อืม
คอนเซ็ปต์ก็จะเปลี่ยนไปไม่ใช่ใช้ชีวิตดีกินดีอยู่ดีอย่างเดียวแต่สุขภาพดีด้วย
ครับ อืม อืม
ที่นั่นก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับที่เน้นเรื่องสุขภาพนะครับก็เชิญชวนเช่นเดียวกันครับ
ครับ อืม เม็ดเงินตรงนั้นใช้ไปประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เราปรับปรุงประมาณ1,000 ล้านนะครับ
พันล้านเลย
ครับเปลี่ยนโฉมเลยครับ
โอ้ เปลี่ยนโฉมใหม่
เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยครับ
หลังจากนี้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป Paradise จะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเป็น New Paradise Park แล้วครับ
ไม่เหมือนเดิม <laughs> ครับผมและทีนี้เองสุดท้ายนี้ถ้าเกิดนับรวมทั้งหมดในเครือของ MBK ตั้งแต่ศูนย์การค้า MBK ตรงนี้ Paradise รวมถึงหลากหลายธุรกิจในเครือของเราเนี่ยเราตั้งเป้าหมายสำหรับปีนี้ในเชิงยอดขายเชิงรายได้เชิงกำไรยังไงบ้าง
รายได้เราเคยตั้งไว้ประมาณ10,000 กว่าล้านนะครับก็คิดว่าน่าจะไปได้สบายนะครับ
ครับ อืม
กำไรที่เคยเรียนคุณตั๊กว่าน่าจะต้องเกิน1,000 ล้านก็เราก็คิดว่าเรามีความมั่นใจที่จะไปได้ครับครับผม
ครึ่งปีแรกก็หลักขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะสามารถทะลุเป้าได้แน่นอน
น่าจะทะลุเป้าได้ครับผมครับผม
นะฮะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเรื่องราวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับเรื่องของธุรกิจศูนย์การค้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการต่างๆตอนนี้กลับมาเติบโตกันอย่างเต็มที่อย่างเช่นที่พี่ตุ้ยได้บอกไปนะฮะณตอนนี้พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศให้เข้ามาใช้บริการอย่างเต็มที่
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่ตุ้ยมากๆนะครับเปิดบ้านให้เรามาเยี่ยมเยือนนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ